สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับผมบรรยากาศตอนแลงๆ6 โมงกว่านะครับใกล้ๆ4 ทุ่มหนึ่ง เดี๋ยวสักครู่มีรายการแมวล่านะครับผม ตอนนี้ ต้าวเขาก็มานั่งเตรียมแมวล่าแล้วพี่น้องขอกำลังใจจากพี่จากน้องสวัสดีครับต้าว
ครับผม
โอ้วันนี้หน้าสดใสมากเลยต้าว
แม่นครับ
หน้าขาวมากเลยครับขาวเป็นจุดเป็นจุดครับ
ขาวเป็นจุดเป็นจุด
อยากกินอะไรก็กินเลยนั่น
เขาแมวล่านำเพิ่นครับมื้อนี้เมื่อวานบ่ได้ไปนั่งดอกแต่ว่าเขาอยู่ แต่บ่ได้นั่งมันมีหม่องนั่ง มื้อนี้เขาแมวล่าอยู่เจอพี่น้องเพิ่นเบิ่งแยงเพิ่นดอกเพิ่นว่า
ใจนะครับผม ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL ครับ
เจอ FC พยาการใช้เพิ่นเบิ่งเพิ่นแยงเพิ่นดอกมื้อนี้ก็เลยว่าสิไปเขาแมวล่า
มื้ออื่นพอกันอยู่จอมเทียน
สวัสดีครับ
อาจารย์เปียกนี่เราบออยู่น้ำเฮาดอก
สวัสดีครับ
เราบออยู่ดอก
ไปทางไหนมา
FC เราหลาย
ครับ
ผู้สาวเราหลาย ผู้สาวหลายกันแน่นี่แหล้ว บ่อยู่น้ำเฮาดอกเนาะอาจารย์เบิร์นนะ
อาการแล้วหนักแล้วตอนนี้อาจารย์
เป็นจังได <laughs> นักแบบไหน
เรื่องอาการแล้วโลดตอนเนี้ย
เออ
เราต้องไปหาเอาได้กันบ่ชื่นเนี่ยสิคุยนำหมู่บ่รู้เรื่องตอนนี้
ไปไป พูดยายดูก็บ่ต้องท่าเด้อครีมหั่น บ่มีประโยชน์
คิดวางสั่น
อะไรอู้
อาจารย์ไม่ได้อีกแล้ว
ของข่อยได้สั่น
ไอ้ข่อยบ่กินขอบคุณหลายๆครับ
เราบ่กิน
ขอบคุณหลายๆครับ
เอา
พยายามสินั่นแต่ว่าไก่กินอยู่ไอ้ไก่
ให้เจ้าของให้เจ้านั่น
เอามาเป็นคู่ก็ได้
อันนี้มาใส่นี่
เอาสมอ
ขอบคุณแม่อสมนะครับ
เที่ยวอ่ะ
ขอบคุณ FC แม่อสมนะครับใช่ไหมแม่อสม
น้องสาวจากประเทศที่ยังบุ
เป๊ปซี่นะครับผม
บอกให้อัน เพื่อนสาวคนมาส่ง พี่อันยังกว่า
ชมบรรยากาศตอนแรกๆครับอากาศดีครับ ลมดีมากเลยครับ ขอกระพาเลาะพี่น้องเลาะ ปาด เอ้าคือไปสองคนน่ะนั่น แม่นบอ เดี๋ยว กูมือเจ้าอยู่พุ่นจะมายังยังนี่ คือผิดปกติแท้ โอ้ ยายสำมื้อแรงมาแมวหลาดได้ยายสำ แล้วแต่จะเฮ็ดแล้ว เออ แบบสีเย็นเย็น น้ำปลูกลูกหลายหลายไป
KFC บ่
เออมี KFC ไป ย่าง ไป อีหลีได้กูบอกติดตัวได้
เขาสิทับทาหายไปเด้อ
เออ ไปเร็ว
ใหญ่ น้องอยากกิน KFC นะใหญ่ ได้ยินข่าวว่าใหญ่มี KFC นะใหญ่
แต่รีตน ว่าท่านให้กินตัว
เออน้องอยากกิน KFC อะ
จังกินจังกิน
ใหญ่ได้กินหยังบ่คิดฮอดน้องเลยใหญ่ใหญ่อยากกิน KFC
กินเลยน่ะน้องกินได้ที่ให้ตอนหนึ่งให้เครื่องตอน
โอ้ยอยากกินเป๊ปซี่นำ
ให้เครื่องแก้ว
โอ้ยเขาไปกินเครื่องนำกันเดี๋ยวนี้
ใครโทร
กูเก็บเสื้อผ้าแล้วเพิ่นสิตั้งอัน
เอาอียุกิมันแปลภาษาทอยู่
กินได้ไหมเนี่ย
กินได้
เอามันทำไมมีแต่คู่ล่ะ เอาการไทยจะเอามาจากไหนที่บ่มีคู่
จะแต่งหน้า
นี่
ใส่
กับพอ
ก็ถอดเอาอันเดียวตัวน้อยแต่สิปึกแท้ โอ้
ใส่โดดมันเลย สิไปอาบน้ำ ใส่หลอดมันกันใช่จะเอาอยู่ใส่
บ่ฮู้เขาเฮ็ดให้ข้อยกิน
นี่เอาสารมาปูตรงนี้
มันบ่มี
เอาไม่มีเหรออยู่ที่นั่ง
คือหลอดใหญ่แท้
ไปแล้วนะคะ ฮะ
คือบ่กินไก่นำเขา
จะไปอาบน้ำอยู่
บ่
จ้ะขอบคุณค่ะ
มีสารเจ้าพื้นบ่สั่น สารว่าใส่วะ
ได้กินแล้วครับพี่น้อง
มันคือแสบต่างกัน
แซ่บ เป๊ปซี่เขามันแซ่บ
อืม
เขาเป๊ปซี่พวกนี้จะเป็นเป๊ปซี่อัดถังถังใหญ่ๆเขากด
ที่เราซื้อ 10 บาทมัน
ออกกดออก มันผสมอันนี้หลายโพด
ไม่ได้เรื่องเลยเออ
อันนี้อร่อยไหม
อร่อยชื่นใจ
เจ้าต้องขอบคุณข้อยเดะ
เอาขอบคุณการชัยนะที่แนะนำ
ที่ แนะนำ <laughs> ถ้าข้อยบ่แนะนำเจ้าบ่ได้กินเดะ
ไม่เพราะว่าฉันอยู่แต่ข้างหลังฉันไม่รู้ว่าใครมีอะไรไม่มีอะไรขอบคุณกานต์ชัยที่แนะนำ
อืม อืม ไปๆ
ฉันจะไปอาบน้ำแล้ว
ข้อยเห็นเจ้ามักกินหั้นนะ ข้อยเห็นเจ้ามักกินแม่นางต้องอูสูตรนี้หมดมื้อเนาะ
เอาสิไปอาบน้ำ
บ่ บรรยากาศช่วงแลงๆนะครับ กินข้าวแล้วบ่พ่อใหญ่น้อง
จ้า
ป๊าดอาจารย์เราก็ ตำส้มตำเด้อบัดนี้เนาะ ไปไสมาอาจารย์ไปไสมา มาไปนอนไสกัน
ไปนอนไปท้องนอนอยู่
โอ้สุดยอดสุดยอดมากเลยพระเจ้าจอร์จอะ คุณยอดมากเลยอะ
พากันเล่นด่ากันมุนเบิด
โอ้ยจานเหลื่อมเอ้ยข้อยว่าแล้ว
โอ้พาเลยความลับแตกครับ
อืม
แตกแล้วความลับ
สวิงกิ่งเลยแม่นบ่
แม่ครับความลับแตกเลย
โอ้ถึงกิ่งเลยว่าสามด้วยไอ้กัน
ก็สามแล้วเนาะ
นี่มัน
ก็เจ้านำตัวจานแอ้ว
คนละสองครับคนละสองถ่ายอยู่ข้างนอก
แม่นบ่
คนละรอบ
อืม
จนพ่อเลี้ยงครับ
อืม
ธรรมดาครับ
แม่ลำไยกินข้าวกับหยังน้อ กินข้าวกับหยังน้อคุณแม่
กินข้าวลูก
อุ้ยคุณครู
ข้าวต้มไก่
โอ้ต้มไก่แล้วต้มแซ่บ
จ้า
ต้มไก่ต้มไก่
สุดยอด อ่ะแซ่บๆแม่แซ่บๆอิหยังหั่น
จ้า
ปลาแดกบ่น่ะแจ่วปลาแดกบ่
ปลาแดก
ปลาแดกอิหยังคือเป็นจั่งซั้น
ปลาแดกต้มเด้
อ๋อปลาแดกอืมๆมันบ่คือปลาแดกบ้านเราเนาะปลาแดกตอนเนาะ
ในขวดนะ อืม แต่ว่าก็กิน
อ่ะเชิญแซ่บเชิญแซ่บ
จ้า
ครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง โอ้อากาศดีครับลมแรง อิหยังอีกทางพู้น กำลังเตรียมแมวล่าโอ้ย ลงแป้งแล้วครับพี่น้อง เอาจริงนะครับวันนี้เอาจริง เอาจริงเลยใช่ไหมคุณแม่อสม
เอาจริงแล้วค่ะ อุ้ย
โอ๊ย
<chuckles>
อาบน้ำไปอาบเรียบร้อยเนาะ
ครับ
อืมครับ โอ๊ย อันคือว่าไผมาหามื้อนี้ผู้บ่าวบ่รึจั่งใด
มันว่างแล้ว
โอ๊ย
ที่พุ่น พี่ทางหนึ่งบัด
ฮะ อ้าว ผู้ลูกฮอตอีหลีว่ะ อันนี้ผู้ที่อยู่พู้นบ่นี่
ญี่ปุ่น
อืมเพิ่นนี่น่ะเพิ่นนี่โอเคเลยนี่
ผู้ญี่ปุ่นนี่โอเคอยู่รอตาฮักพร้อม
คุยกันจั่งซี้เฮ็ดแนวกินเดะเก่งเนาะเปิดร้านอาหารเลยกลับมานี่
เฮ็ดแนวกินว่าซั่น เลาเฮ็ดลูกชิ้นแบบว่าร้อยลูกชิ้น100 ล้านแหม
โอ้
เติบไหนอ่ะ อันนี้บอกข่อยห้ามข่อยบ่ให้ข่อยวางแหม นี่แหม
แทนที่
อืม
แทนที่อั่นหมู่เราสิบอกเขาเนาะ สวย เฮ็ด พู้นเลาเฮ็ดลูกชิ้น
ฮะ
เลาเฮ็ดงานบ่
เฮ็ดลาบหมู
อืม
จะกินลาบหมูพะนะ
เฮ็ดเองอะ
แม่น
อ๋อ
เขาบอกว่าเอาข่อยซะ
เขาเอาเธอบ่บัดนี้
จักแล้วถามเขาติล่ะ
เอาปุ๊กลุกบ่เอาปุ๊กลุกบ่ เลาบ่เบิ่ง เอาบ่ปุ๊กลุกน่ะ
เอาปลูกไปซอยไม้ซอยมือบ่
โอ๊ยเอาบ่ปุ๊กลุกอะ อันนี้ผู้บ่าวปุ๊กลุกนะครับ อยู่ไสก็อยู่ปุ๊กลุก อืมอยู่ไสก่อนนี่อยู่ญี่ปุ่นบ่ ป๊าดอยู่ประเทศเอออยู่ประเทศ <chuckles> เจ้ารู้จักข้อยบ่นี่ โอ้จำบ่ได้อ๋อ อันนี้คือแฟนตัวจริงเลยแม่นบ่นี่ แม่นบ่
บ่รู้
<chuckles> บ่กล้าฟันธงแม่นบ่
ต้องคำตอบขึ้นอยู่กับเพิ่นเด้อย่ามาคำตอบกับข่อยเพราะว่า
เออ จะเอามาถามใหม่เบิ่งดู
สำหรับข่อยนี่งองูถูกทุกข้อ
เอามาถามใหม่เบิ่งดู คุยกับปุ๊กลุกโดนแล้วบ่ อ้อ ตกลงคุยในฐานะหยังนี่
แฟน
แฟน <laughs> เฮ้ย เลาหัวเด้อปุ๊กลุก
คันหัวฮี่ๆนี่แม่นโลด
แม่นโลดล่ะเนาะ
เออ
ป๊าดดีใจนำปุ๊กลุกเด้อ
กลับจากญี่ปุ่นเขาจะมาขอหนูแล้วจะมาหมั้นหนู
เออ เธอต้องเฮ็ดจมูกท่าเลย
บ่เฮ็ดเหม็นคือเก่า
โอ๊ย
เขาก็รักจริงอ่ะรักจริงหวังแต่งมาขออยากให้ลองเอิญไว้
เออ ๆ ค่าดองแพงบ่
ค่าดองบ่แพงมาม่า3ห่อ
โอ้
ฮะอีแต่แซ่บแท้
เลาอยู่ผู้เดียวบ่น่ะ
อยู่ผู้เดียวไปฝึกงาน
สิกลับมาแล้วบ่นี่
กลับอีก7 เดือนกลับ
แม่ 7 เดือน ต้องคุยกันอีก7 เดือน
อืม
ฉันบ่ไว้ใจเธอแล้วล่ะ
เขาไปอยู่ 2 ปีแล้ว
เดี๋ยว ฉันบ่ไว้ใจเธอแล้วล่ะ
เป็นหยัง
เพราะเธอมัน
โอ้ยอย่าว่าเพิ่นสิรู้จัก
<chuckles> เพราะเธอมัน
<chuckles>
โอ้
อย่าว่าเพิ่นสิรู้จัก
อืม
เออผู้อยู่พี้ก็รดนะหลานผักชีท่ามันก็สิแห้ง
เออ ให้เขามาหดแม่นบ่ <laughs> โอ๊ย ปุ๊กลุกคนสวยเนาะ พี่น้อง เอ้อ
สวัสดีจ้า
สีแล้วทางพู้นสีแล้ว สีแล้ว สีแล้ว ลงสีเขาทำงานแล้ว
ลำงานเหรอเด้
โอ้ ลงสีทำงานแล้วพี่น้อง ปับ จับ กับ กับ จับ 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 พู้น
ขอบคุณด้วยครับ อันนี้บ่ฮู้ว่ามันคือหยัง
ปะ โอ้
แต่ว่าแซ่บๆอืม
สาคู เฮ้ย ข้าวเกรียบปากหม้อ ข้าวเกรียบปากหม้อ แซ่บบ่ต้าว เอาดึกลงไป
ว่าคันแม่งเขาเสียบก้นหมอแซ่บกว่านั้น
อืม
อันนี้มันปากหมอ
อืม อืม เอา ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับผม บรรยากาศช่วงแลงๆครับผม ขอบคุณนะครับ อยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนนะครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ